การเปลี่ยนแปลงประชากรโลกและประชากรไทย การเปลี่ยนแปลงประชากรผู้สูงอายุ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. นายวรพล กุลตา 2. นางสาวกุสาวดี คุณขอนยาง 3. นางสาวจิราวรรณ พงษ์สัง 4. นางสาวเจษสุดา บุญอินทร์ 5. นางสาวปริชยา โคตรศรีวงศ์ 6. นางสาวพิยดา ศรีปัญญา 7. นางสาวสโรชา คำสมาน และ 8. นางสาวสุภัสรา ชานุชิต เสนอโดย คุณครูวิทยา พรหมภักดี การเปลี่ยนแปลงประชากรสูงอายุ ผู้สูงอายุเป็นประชากรที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป โดยสหประชาชาติระบุไว้ว่า ประเทศใดมีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไป ในสัดส่วนเกินกว่าร้อยละ 10 ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ ถือว่าประเทศนั้นก้าวสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ องค์การ HelpAge International ได้วิเคราะห์แนวโน้มของประชากรสูงวัยทั่วโลกในช่วงระหว่าง พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2593 ดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2558 อายุ 60 ขึ้นไป 901 ล้านคน คิดเป็น 12.3% ของประชากรทั้งหมด ในปีพุทธศักราช 2573 อายุ 60 ปีขึ้นไป 1,402 ล้านคน คิดเป็น 16.5% ของประชากรทั้งหมด และในปีพุทธศักราช 2593 อายุ 60 ปีขึ้นไป 2,092 ล้านคน คิดเป็น 21.5% ของประชากรทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงประชากรสูงอายุเกิดจากปัจจัยต่างๆ และมีสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงดังนี้ 1. ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประชากรสูงอายุ 2. สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงประชากรสูงอายุ 1. ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประชากรสูงอายุ 1.1 การพัฒนาเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ มีการเพิ่มสวัสดิการแก่ประชากรมากขึ้น มีการพัฒนาในด้านสาธารณสุข การคมนาคมขนส่ง ทำให้ประชากรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น 1.2 ความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการแพทย์ ทำให้มีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ในการรักษาโรคและควบคุมโรคระบาด ทำให้ประชากรมีอายุยืนยาวมากขึ้น 2. สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงประชากรสูงอายุ ในปัจจุบันโลกกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากประชากรมีอายุยืนยาวมากขึ้น แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์ การดูแลสุขภาพ การศึกษา และความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แผนภูมิแสดงจำนวนประชากรสูงอายุประเทศพัฒนาแล้วและประเทศกำลังพัฒนา ในช่วงระหว่าง คริสตศักราช 1950 ถึง คริสตศักราช 2550 จากแผนภูมิแสดงให้เห็นแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุ เนื่องมาจากอัตราเกิดที่ลดลงในขณะที่ผู้คนมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้น ทั้งในประเทศที่พัฒนาแล้วและประเทศกำลังพัฒนา ทำให้ประชากรทั่วโลกมีอายุค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 9 ปี ประชากรทั่วโลกที่มีอายุมากกว่า 65 ปี คิดเป็นร้อยละ 20 พบได้ในประเทศแถบทวีปยุโรป และประเทศญี่ปุ่นที่เป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ตั้งแต่พุทธศักราช 2553 และในพุทธศักราช 2560 มีประชากรที่อายุมากกว่า 65 ปีสูงที่สุดในโลกคือ ร้อยละ 26.7 ของประชากรทั้งประเทศ ซึ่งหลายประเทศได้มีการประชุมเพื่อวางแผนรับมือกับประชากรสูงอายุในด้านสุขภาพ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อผู้สูงอายุ ประเทศไทยมีประชากรผู้สูงอายุประมาณร้อยละ 15 ของประชากรทั้งหมด รวมถึงการลดลงอย่างรวดเร็วของภาวะเจริญพันธุ์ โดยประเทศไทยได้มีนโยบายและเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เช่น การจ้างแรงงานทดแทนในระบบเศรษฐกิจ การบริการสาธารณสุข การสร้างแบบแผนการอยู่อาศัย และพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ